อยากถามหมอว่า เวลาเสร็จทำไมต้องกระตุกครับ
มันกระตุกไงกระตุกทั้งตัวป่ะ กระตุกตัวเลยเหรอเดี๋ยวผมถาม survey ก่อนให้ผมขอ survey แค่กลุ่มนี้นะ ถ้าผู้ชายคนไหนถึงจุดสุดยอดแล้ว นะครับกระตุก ยกมือหน่อย อ่าโอเค อ่ามีพอใช้ได้เอาลงใครถึงจุดสุดยอดแล้วไม่กระตุกยกมือสิครับ ยกมือมายกมือยกมือ ยกมือโอเค โอเคมันมีทั้งสองอย่างลูกเพราะเวลาถึงจุดสุดยอดเนี่ยก็คือ เวลาเธอมีกิจกรรมใช่ไหมเธอเอาอวัยวะเธอไปเสียดสีกับอวัยวะแฟนเธอใช่ไหมหรือเธอเอามือเธอเสียดสีกับอวัยวะเธอใช่เปล่า ไอกระบวนการที่สีไปสีมาเนี่ยเป็นกระบวนการทางระบบประสาท ระบบประสาทก็จะเข้าไปสู่สมอง แล้วเวลาส่งสัญญาณพอมันได้ที่ดีเหมือนเธอจะทำ ขีดไฟเข้าใจไหม มันก็ปุ้ม เวลาปุ้มแต่ละคนมันก็ปุ้มเบาๆปุ้มแรงๆไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นกระตุกก็ปกติไม่กระตุกก็ปกติ